Talk with Rinny Therapist at Sea นะคะ กลับมาอัปเดตกันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะลินนี่ก็มาฉีดวัคซีนเข็มที่2นะคะ MMR นะคะ ก่อนที่จะ เดินทางไปอังกฤษนะคะเนาะตอนนี้ก็ ให้ดูเลย MMR กับ ไข้หวัดใหญ่4สายพันธุ์นะคะเนาะก็ขอให้ฉีดทุกปีนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสายพันธุ์ไข้หวัดใหญ่มันมีการ เขาเรียกว่าอะไร revolution นะคะวิวัฒนาการนะคะอาจจะมีการกลายพันธุ์อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีป้องกันตัวเองให้ดี ถ้าเกิดเราอยู่บนเรือนะคะ มันไม่มีคนมาดูแลเรานะคะเนาะก็เราก็ต้องดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราฉีดวัคซีนป้องกันไว้ก่อนก็ดีนะคะเรนนี่ก็ฉีดไว้นะคะ2เข็ม นะคะทั้ง MMR ครบละนะคะ MMR กับ MMR กับ ไข้หวัดใหญ่4สายพันธุ์นะคะเนาะเดี๋ยวเจอกันใน EP ถัดไปมาอัปเดตนะคะ ในเรื่องของวีซ่านะคะเนาะซึ่งก่อนหน้านี้ได้คุยไปแล้วนะคะ See you นะคะ next episode.